วันนี้นำภาพการใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะ รูปแรกนะคะที่รับบิณฑบาตอยู่ก็คือรักษาการท่านเจ้าอาวาสนะคะ อาจารย์จรัญวชิรปัญโยนะคะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาดินนะคะ รูปที่สองนะคะ พระครูประหลัดนะคะสมเกียรตินะคะ เป็นเจ้าคณะตำบลหนองไม้กองนะคะ วัดทีฆายุคารามนะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นพระอาจารย์กรรมนะคะ ที่ รับบาตรนะคะ อยู่แถวหน้านะคะ เป็นภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะ อัปเดตภาพล่าช้ามากเนื่องจากว่าโยมเพนกลับจากวัดแล้วนะ ก็ต้องมาทำงานประจำที่บ้านนะ แล้วก็โทรศัพท์ใช้งานอย่างหนักนะคะ ก็จะมีลูกค้าโทรเข้ามา ติดต่องานนะทำให้การตัดคลิปหรือว่าการอัปเดตคลิปล่าช้าไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยนะคะ สาธุสาธุค่ะ